ครับสำหรับนี้นะครับก็เป็น <laughs> สาวๆนะครับที่มา เตรียมเห็ดนะครับ เป็นเห็ดละโงกเนาะ เป็นเห็ดละโงกนะครับ ก็กำลังล้างนะครับ นี่นะครับ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ล้างแล้วก็ แยกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แยกชิ้นส่วน นี่กำลังล้างอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ สาวน้อยของเรานะครับ
มีแต่ผู้สาววัยรุ่นว่าซั่น
ครับ ครับกำลังแล้วก็มีสาวๆอยู่ข้างหลังนะครับทำกิจกรรมอะไรกันไม่รู้นะครับ ทางโน้น นะครับ อันนั้นมีอะไรบ้างครับ อันนี้ทำเตรียมเห็ดนะครับ อันนี้ก็สาวๆเตรียม ครับของโปรยทานใช่ไหมครับ เหรียญโปรยทานนะครับ อันนี้ก็ทำเองเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูอีกนิดนึงนะครับ ข้างหลังนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ทำเหรียญโปรยทานนะครับ ทำได้กี่เหรียญแล้วครับตอนนี้
ได้ละ300เลยจ้า
โอ้300แล้วนะครับเนาะ อ๋อเนี่ยช่วยกันนะครับ แต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับ ก็แบ่งงานกันนะครับ อันนะครับ ทำงานกันอยู่ นะครับ แล้วก็ตอนเย็นนี้นะครับ เราก็จะได้ ทาน แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดละโงก เย็นนี้นะครับ อันโอ้โหนี่ดอกไงแห้งอันนี้ละโงกขาวนะครับเนาะ ละโงกขาว
นี่นี่แห้งไข่บางใหญ่
อ๋อ ครับโอ้ ดินทรายนะครับเนาะมันสิเป็นจังซี่บ้านผมบ่ใหญ่ซ้ำนี่มันสิแค่แก่นกว่านี้มันมีแต่ก้อนหินครับ อ๋อ นี่นะครับ กิจกรรมนี้เราไปดูทางอื่นกันนะมี การเตรียมสถานที่นะครับ ข้างใน นะครับ ก็เตรียมสถานที่
อันพ่อแม่พี่น้องทุกผู้คน
ตรงนี้ก็มี
มาโอ้
นี่นะครับ มีการขน
เอาผม
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็มี
มีแห้งใจน้ำพี่น้ำน้อง
น้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็น
พี่น้อง ปลายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอื้อยป้า
นี่เอาเขาห้องนี่เด้อนี่
แล้วก็เครื่องครัวนะครับ
เอาอา
เครื่องครัวเครื่องประกอบอาหารต่างๆ
ผมมาอยู่
และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือนี่ น้ำอัดลม นะครับ น้ำอัดลมเนี่ยต้องใช้ในงานแถวบ้านเราไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชนะครับ
อยู่ตรง
หรือว่ากระทั่ง
มาผมก็ไม่แห้งใจครับ
งานศพงาน ขาวดำก็มีนะครับ
ไม่แห้งใจว่าเห็นพี่เห็นน้อง
นี่นะครับโพศพของเรานะครับ
ภูมิใจนะ ผมกับมัน
โพศพ
คนหัวกุดจะไพ่ร้อยละ
ครับ
ขอเบาเนี่ย
และตรงนี้ก็มีมาลงทะเบียนนะครับ
มันจะหลายบาท
มาลงทะเบียนจองเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมตอนเย็นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของพี่น้องบ้านเรานะครับ
จะความยัง
ก็จะมีกรรมการรอรับลงทะเบียนอยู่นะครับแล้วก็มี
นี่เลย คุยกับผม
พี่น้องนะครับ มาลงทะเบียนกันอยู่ตรงนี้
ศึกษาได้
เป็นเจ้าภาพ ในการสวดพระอภิธรรมในเย็นนี้นะครับ ก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
น้องลูกหลานขาดเขินแนวอยู่แนวกินเฮาเบิ่งแย่นเด้อถ้ามันเบิด
ทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ
มันยากก็บอกพ่อใหญ่
เดี๋ยวเราเดินทางไป
พ่อใหญ่ก็สิบอก
เรื่อยๆนะครับ
อาหารการกินเนี่ยได้ก็ดี
สำหรับข้างในนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน
ย่านขาดเขิน พี่น้อง ย่านพี่น้องบ่ได้กินได้ยาก
ที่นี่นะครับก็จะมีการ
ขอโทษขออภัย
ร่วมทำบุญกันนะครับก็จะทำบุญ
ขอบอกท่านนะครับ
เหมือนกับเป็นต้น ผ้าป่านะให้เสียบนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือร่วมบุญนะครับ ใครมาจุดธูปเคารพศพก็จะร่วมทำบุญนะครับเหมือนที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะมีต้นหนึ่งแล้วก็จะมีเหมือนกับก้านเอาไว้เสียบแบงค์นะครับ แล้วก็ปักลงไป อันนี้ก็ร่วมทำบุญ แล้วก็จะมีกรรมการของเรานะครับ คุณแม่ก็จะมารวบรวมนะครับ รวบรวม เงินที่ร่วมทำบุญนะครับ อันนี้ก็จะรวบรวมแล้วก็ จะมีพ่อแม่พี่น้องมาปักเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้นะครับ นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมี อีก ตอนนี้อีกกลุ่มนึงนะครับ พนักงานหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำการเขาเอิ้นมายังครับอันนี้ ห่อข้าวเหนียวนะครับนะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนึ่งนะครับ แล้วกำลังบรรจุใส่ ในถุงนะครับ แบ่งเอาไว้ แล้วก็เก็บไว้ในถังแบบนี้นะครับ ในถังโฟมกล่องโฟมแบบนี้นะครับ กล่องโฟมเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมินะครับ พ่อแม่พี่น้องเรามาจากที่ไหนที่ไหนก็นะครับ เราก็พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟนำไปดูแลได้เลยนะครับ อันนี้ นี่นะครับ เอาร้อนๆเลยนะครับนี่ ร้อนๆเลยต้องทำเร็วๆนะครับปึ๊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 บนะครับ เรียบร้อย อันนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ ทางนี้นะครับก็จะมีสาวๆนั่งทำ ผักอยู่นะครับ วันนี้ก็มีทั้ง ต้นหอมนะครับเนาะ ต้นหอมในชื่อมงคลนะครับ มีต้นหอมกระเทียม นะครับ ก็เตรียมเครื่องเทศผักอะไรต่างๆ เครื่องปรุงนะครับ ทุกอย่าง สำหรับเอา ประกอบอาหารนะครับ เลี้ยงดูพี่น้องเราที่มา ร่วมงานบุญนะครับ ตอนนี้ก็มีนี่นะครับ อันนี้มือทอดนะครับทอดปลา เสร็จแล้วก็จะเอา มาพักไว้นะครับเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลทอดนะครับก็จะทำไว้เยอะๆแบบนี้นะครับ ทำไว้แบบนี้นะครับเอาไว้เลี้ยงดูนะครับพี่น้องที่มาร่วมบุญกันนะครับ อันนี้นะครับพี่น้อง ก็ทำกันไม่หยุดมือนะครับก็ทำไม่หยุดมือตรงนี้ก็จะเป็นแผนก ล้างจานนะครับ นี่ อันนี้พูดคนทอดนะครับนี่ ก็จะต้องเอาไปปรุงรสเอาไปหมักก่อนนะครับเอาไปหมักแบบนี้ก่อน แล้วก็ใส่กระทะทอด ปลานะครับ นี่บรรยากาศสดๆนะครับ ของการ ทำอาหารนะครับบรรยากาศในครัว <laughs> นี่ก็ เป็นแผนกตำนะครับตัวนี้ก็เป็น ตำส้มตำนะตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เตรียมอันนี้ข้าวคั่วนะครับเนาะตำข้าวคั่ว อ๋อด้ามสาก อ๋อน่าจะอะแดปเอานะครับ ปรับประยุกต์เอานะครับเป็น มีเสียมอยู่ข้างบนด้วยนะครับน่าจะเป็นเสียมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อเนี่ยนะครับทำข้าวคั่วนะครับ พอตำเสร็จแล้วนะครับจากข้าวคั่วเอามาตำเสร็จแล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาไว้ลาบแล้วก็เอาไว้ลาบไว้ทำอะไรได้อีกครับข้าวคั่วนี่
แก้ว
เอาใส่แก้วนะครับเนาะเฮ็ดแก้ว ทำเป็นน้ำจิ้มนะครับ นะ
ใส่แก้วบ่ลาบสีบ่ใส่
<laughs> ลาบสิ้นอันนี้ก็นี่นะครับเมื่อกี้เนี่ยมาดูนะครับเนี่ย เป็นต้นกำเนิดนะครับ
ข้าวเหนียวอยู่บ่ล่ะนั่นนึ่งข้าวเหนียวเหนียวหมด
เป็นเนี่ย เราก็จะนึ่งที่นี่นะครับก่อนที่จะเอาไปเทแล้วก็บรรจุเนาะ
เมื่อเช้าหนึ่งข้าวเจ้าล่ะข้าวเหนียววัดล่ะ
ใส่
ข้าวเหนียวมันบ่
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ
เอาล่ะบ่
อันนี้นะครับได้แล้วนะครับได้ที่แล้ว
เพิ่นบ่สิบ่แต่บ่เอา
ตรงนี้ก็จะ นึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยนะครับตรงนี้ <laughs> นึ่งเสร็จแล้วก็จะเอาไปนู่นนะครับให้บรรจุทางนู้นนะครับ ทีนี้ก็ตำข้าวคั่วอย่างเดียวเลยครับแบ่งหน้าที่กันนะครับ แบ่งหน้าที่กันก็จะมีอาหาร เสิร์ฟดูแลพี่น้องเราที่มาร่วมบุญ ทันเวลาตลอดเวลานะครับเพราะว่าแม่ครัวเราเยอะก็ช่วยกันดีนะครับ ช่วยกันดีก็เป็นวัฒนธรรมแถวบ้านเรานะครับ ที่เวลามีบุญมีงานนะครับก็จะมาช่วยกันอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะมาช่วยกัน ครับ อันนี้มีสมาชิกเพิ่มแล้วนะครับ <laughs> มีสมาชิกเพิ่มแล้วสำหรับครับทำ เหรียญโปรยทานนะครับ อันนี้ก็ทำกันอยู่เหมือนกันนะ นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าเห็ดวันนี้เราเห็ดเราเยอะนะครับ เห็ดละโงกครับ ก็มีทั้งเห็ดละโงกเหลืองแล้วก็ เห็ดละโงกเขียวเห็ดละโงกขาวนะครับ <laughs> อันนี้นะครับนี่โจ้ก่อนเนาะ โอ้โหนะครับดอกใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่แต่ละดอกนะครับเห็ดละโงกเหลือง ก็ใหญ่ก็มีนะครับเนาะโอ้ยหักไปแล้ว อันนี้โอเคนะครับแต่มือผมดำนะครับ <laughs> นะครับอันนี้กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะ จะได้ทานนะครับแกง เห็ดละโงกนะครับ เป็นช่วงนี้พอดีเนาะแม่เนาะออกช่วงนี้พอดี ไก่สิไหวแล้วมั้งนะสิหมดแล้วไก่หรือว่ามีไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้าน
จนกว่าจะหมดหน้าฝนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่เห็นเขามาเลย
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะได้
เซ็น รับรองการตาย
กิน เห็ดละโงก
นะครับ ครับก็ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ตอนนี้ก็ ลงทะเบียน เป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรม 7นะครับคำที่7แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ได้โย สองชุดชุดละ6ท่านนะครับ ชุดละ6 ท่านนะ
อันนี้ก็เป็นโฆษกนะครับที่
ถ้าพี่น้องเฮา
ประชาสัมพันธ์บอก
จะมาลงทะเบียนเป็นเจ้าภาพร่วม
เชิญชวน ร่วมบุญกุศลกันนะครับเดินทำบุญกันโอ้ย
ก็เชิญได้นะครับที่โต๊ะ
อัดข้างหน้านู้นครับเดี๋ยวก่อนนี้
ทาง กองอำนวยการนี่แหละนะครับ การชุดที่หนึ่งนะครับ อ่านไปแล้วครั้งหนึ่ง
ข้างหน้านะครับ แป๊บนึง
คุณแม่คำศรีหานคุณแม่ต้องบาง
เอาเท่านี้ก่อนนะครับ
ผู้สูง